ก็ตอนเรียนอะ แกจนซะขนาดนั้น ฉันน่ะก็เลยไม่ค่อยเชื่อที่คนเขาพูดกันว่าแกรวยไปแล้วอะ
นี่แต่ตอนที่ฉันเห็นแกแวบแรกนะฉันเชื่อจริงๆนะว่าแกเป็นแบบนั้นน่ะเพราะว่าแกแต่งตัวดูดีมากเลยอะ ราศีก็จับมากเลยนะแก
เพื่อนก็คงอยากปลดปล่อยอะพี่เมย์ก็ตอนเรียนเขาไม่ได้แต่งตัวดูดีแบบนี้อะ
นั่นน่ะสิเนาะ แกก็เลยจัดเต็มเลยละสิ แต่ดีอะมันดูออกอะ ว่าแก แต่งตัวดูดีแค่เปลือก เดี๋ยวยายออน แกดูนู่นสิ ว่าเราเจอใคร
ป่ะ
เอ้าเมออน
นี่แกจริงๆเหรอ
อืม ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะไปไงมาไงอะ
ก็ดีนะ ว่าแต่ แกแต่งตัวหล่อแบบเนี้ย มาเก็บค่าเช่าที่เหรอ
เออ เปล่าเรามากินข้าวเฉยๆอะ ทำไมเหรอ
ก็แกแต่งตัวแบบเนี้ย ฉันก็นึกว่าเฮียมาเก็บค่าเช่าที่ซะอีก
เออแล้วพวกแกมาทำอะไรแถวนี้อะ
อุ๊ย ถามแบบนี้แสดงว่าเป็นเจ้าถิ่น มากินข้าวที่นี่บ่อยเหรอ
อืม ก็ใช่สิ เราไม่เคยเห็นพวกเธอมาแถวนี้อ่ะก็เลยสงสัยว่าพวกเธอมาทำอะไรแถวนี้
พวกฉันมาสมัครงานบริษัทใหญ่ๆแถวนี้นั่นแหละ แต่แกคงไม่รู้จักหรอก
เออ บริษัทอะไรเหรอ
โอ๊ย พี่เมย์เราไปกันเถอะค่ะใกล้ได้เวลาสัมภาษณ์งานแล้วอย่ามาเสียเวลาตรงนี้เลย
ปะ
พี่เมย์ ไหนมีคนบอกว่า ไอเดียมันเป็นคนรวย เป็นผู้ดีมีเงินไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไม มันถึงมากินข้าวที่ร้านอาหารธรรมดาธรรมดาแบบนี้ล่ะ
พี่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันอะ ว่าแต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้วนะเราไปจัดการธุระของตัวเองก่อนเถอะ
ฉันน่ะตื่นเต้นนะพี่อยากทำงานที่นี่มากเลยอะ
ไว้เสร็จเมื่อไหร่ เราค่อยมาสืบกันต่อว่ามันรวยจริงไหม
นี่ครับ
ขอบคุณครับแถมให้ผมอีกแล้ว
สำหรับลูกค้าประจำครับ
โน่นไง มันอยู่โน่นปะ
เอ้า เจอกันอีกแล้วมากินข้าวด้วยกันไหม
ไม่อะ พวกเราไม่ได้อยากกิน พวกเราแค่อยากจะมาคุยกับแกเฉยๆ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
เอาสิ วันก่อนพวกเธอรีบไปสมัครงานไม่มีเวลาคุยกันเลย เออแล้วเป็นไงบ้าง สมัครงานได้ไหม
ได้สิ ระดับพวกเราเนี่ยไม่พลาดอยู่ละ เริ่มงานพรุ่งนี้จ้ะ
ยินดีด้วยนะ ขอให้พวกเธอเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะ
เออ แล้วแกล่ะเดียทำอะไรอยู่หรอ
อ๋อ เราก็ทำงานอยู่แถวนี้แหละ เราน่าจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะ
ถ้ามาเจอที่ร้านอาหารธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ย ฉันคงไม่มาหรอก เพราะว่าฉันไม่ชอบอะไรแบบนี้
แต่เห็นมีคนบอกว่า แกได้ดี มีแฟนเป็นเจ้าของธุรกิจร่ำรวยมั่นคงไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วทำไมถึงได้มากินข้าวที่ ร้านอาหารธรรมดาธรรมดาแบบนี้ล่ะ
เออ พวกเธอได้ยินมาแบบนั้นเหรอ
แต่เท่าที่เห็น ทรงแกมันก็ได้อยู่นะ เป็นผู้ดีชัดๆเลย
ผู้ดีที่ไหนเขาจะมาสั่งแค่อาหารตามสั่งแบบนี้ล่ะพี่เมย์
เออ ทำไมเหรอ มันแปลกเหรอ
ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปเนี่ยมันก็ไม่แปลกหรอก แต่คนรวยๆเนี่ยมันแปลก เพราะว่าปกติคนรวยๆเขาจะไปกินแต่ร้านอาหารหรูๆดีๆแพงๆกันทั้งนั้นแหละจ้ะ
แล้ว พวกเธอรู้ได้ไงว่า คนรวยๆเขากินกันแบบนั้น
นี่ฉันน่ะก็มีผู้ชายรวยๆมาจีบเยอะเหมือนกันนะทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะว่าสังคมคนรวยมันเป็นยังไง
ใช่ ฉันน่ะก็มีเพื่อนรวยๆเยอะนะ แต่ก็ไม่เห็นมีใครเขามากินร้านอาหารธรรมดาธรรมดาแบบนี้เลยอะ <laughs>
เออ แล้ว ฉันมากินข้าวแบบนี้มันไม่ปกติหรอ
มันก็ปกตินั่นแหละ เว้นแต่ว่า แกจะรวยไม่จริง
ฉันประหลาดใจนะที่มาเจอแกที่ร้านนี้ ตอนแรกนะก็คิดว่าบังเอิญแต่พอมาเจออีกรอบ แกคงมาที่นี่บ่อยอ่ะ
ฉันก็คนธรรมดานี่แหละ แล้วร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของฉันด้วย แล้วพวกเธอสงสัยอะไรกันเหรอ
นั่นไง ฉันว่าละ ไอเดีย แกเนี่ยชอบแต่งตัวเป็นไฮโซ ที่แท้ก็กินเงินเดือนเป็นพนักงานประจำอยู่ใช่ไหมล่ะ
งั้น ที่เขาบอกว่าแกรวยก็ไม่จริงนะสิ นี่ แกปล่อยข่าวสร้างภาพให้ตัวเองดูดีเหรอ
แล้ว ทำไม ฉันต้องไปปล่อยข่าวสร้างภาพอะไรแบบนั้นด้วยอ่ะ มันจำเป็นเหรอ แล้วพวกแกสองคนเป็นอะไรถึงต้องมาตั้งคำถามกับฉันเยอะแยะเนี่ย
ฉันเนี่ยก็แค่คาใจ เห็นใครๆอ่ะเขาก็บอกว่าแกรวยได้ดิบได้ดี แต่ฉันเห็นแกก็อยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
สภาพที่แกว่า คือฉันมากินข้าวร้านธรรมดาแบบนี้นะที่มันคาใจพวกแก
ปกติร้านอาหารธรรมดาธรรมดาทั่วไปแบบเนี้ย จะเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยนะที่ฉันจะเลือกอ่ะ แต่ทำไมไฮโซแบบแก ถึงเลือกมากินอาหารธรรมดาธรรมดาแบบนี้อ่ะ
ฉันว่า เราคงฟังเขามาผิดแล้วล่ะมั้ง พี่เมย์จำไม่ได้หรอตอนสมัยเรียนอะ เดียมันยังรับจ้างทำการบ้านแลกกับข้าวเที่ยงอยู่เลย
นี่ พวกเธอจำได้ด้วยเหรอ
จำได้สิ ก็ตอนเรียนอ่ะแกยังรับจ้างทำการบ้านให้พวกเราอยู่เลย
เออ แต่ เมื่อก่อนพวกเธอสองคนใช้เราทำการบ้านบ่อยมากเลยนะเราจำได้
ก็ตอนเรียนอะ แกจนซะขนาดนั้น ฉันน่ะก็เลยไม่ค่อยเชื่อที่คนเขาพูดกันว่าแกรวยไปแล้วอะ
นี่แต่ตอนที่ฉันเห็นแกแวบแรกนะ ฉันเชื่อจริงๆนะว่าแกเป็นแบบนั้นน่ะ เพราะว่าแกอะแต่งตัวดูดีมากเลยอะ ราศีก็จับมากเลยนะแก
เพื่อนก็คงอยากปลดปล่อยอะพี่เมย์ก็ตอนเรียนเขาไม่ได้แต่งตัวดูดีแบบนี้อะ
นั่นน่ะสิเนาะ แกก็เลยจัดเต็มเลยละสิ แต่ดีอะมันดูออกอะ ว่าแก แต่งตัวดูดีแค่เปลือก
พวกเธอสองคนนี่ มาถึงก็พูดแต่เรื่องของฉันนะ ทำไมเหรอ พวกเธอสองคนติดใจอะไรกันนักกันหนา
มันก็แค่ดูตลกน่ะ คนเราที่พยายามจะอัปเกรดตัวเองขึ้นมา แต่ภายในเป็นแค่คนธรรมดา แล้วก็กินข้าวอาหารราคาแค่ไม่กี่บาท
เธอนี่เก่งเนาะ ใช้คำพูดแค่ไม่กี่คำ ก็ทำให้ทุกอย่างดูด้อยค่าได้
ฉันก็แค่พูดตามสิ่งที่เห็นน่ะ เห็นว่าเราเป็นเพื่อนกันก็น่าจะเตือนกันได้ ว่าต้องทำตัวแบบไหน ถึงจะได้ไม่ดูเสลอในสายตาคนอื่น
เสลอที่เธอว่า มันคืออะไรเหรอ
โอ้ยดีอะยังต้องให้พวกเราอะขยายความอยู่อีกเหรอ ก็สิ่งที่แกทำอยู่นี่ไง แต่งตัวหรูๆแพงๆหลอกสายตาชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย
แล้วก็ ไอ้สร้อยที่แกใส่เนี่ย คงเป็นของปลอมแหละเนาะ แต่ก็เก่งอ่ะดูไม่ออกเลย
พวกเธอสองคนดูออกขนาดนี้ คงทำงานเป็นดีไซเนอร์สินะ คงไม่ใช่ พนักงานกินเงินเดือนธรรมดาธรรมดาหรอกเนาะ
พวกเราอ่ะไม่ได้เป็นดีไซเนอร์หรอกจ้า แกเนี่ยก็ประชดเก่งเนาะ
พวกเราอ่ะ ได้ทำงานที่ดีอยู่ในสังคมที่ดีมีระดับกว่าแกแน่นอน
แล้วไอ้คำว่าดูดีมีระดับของพวกแกเนี่ย มันเป็นยังไงอ่ะไหน ลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิ
อ๋อ แกอยากเข้าสังคมแบบฉันเหรอ ง่ายนิดเดียวอย่างแกเนี่ยการแต่งตัวก็ ไม่ต้องปรับอะไรแล้วแหละ เหลือแต่ รสนิยมการกินเนี่ยแหละ เปลี่ยนนะ เปลี่ยนเหอะ
อ่ะฮะ
อืม อย่างถ้าแกจะเลือกกินอะไรอ่ะก็เลือกให้มันมีคลาสหน่อยไอ้ ผัดผักบุ้งตามคลองตามหนองน้ำอะไรเนี่ยอย่าไปกินมันเลย
ไปแนะนำเพื่อนแบบนั้นเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องลำบากไปหาเงินอีกอะพี่เมย์ ไปกินร้านอาหารหรูๆเนี่ย เงินน่าจะไม่พอ <laughs>
<laughs> พูดจบหรือยัง ฉันขอพูดบ้างเถอะ พวกเธอสองคนมาว่าฉันขนาดนี้เนี่ย พวกเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
ทำมาเป็นจริงจัง นี่อย่าบอกนะว่าจะมาหักมุมว่าเป็นประธานบริษัทอะตลกว่ะ
ละครหรือเปล่าเนี่ย
แล้วพวกเธอคิดว่าใครล่ะ ที่เป็นคนรับพวกเธอสองคนเข้าทำงานฝ่ายบัญชีกับฝ่ายจัดซื้อที่บริษัทมานั่งดู Channel อะ
นี่ ฉันยังไม่ได้บอกเลยนะ ว่าฉันไปสมัครงานที่บริษัทนั้นอะ
ฉันก็ยังไม่ได้พูดเลยนะ ว่า ไปสมัครตำแหน่งอะไรอะ
<laughs> ฉันรู้ ก็เพราะว่าฉันเป็นคนบอกภรรยาของฉันเอง ว่าให้รับพวกเธอสองคนเข้าทำงานอะ
นี่ แกล้อฉันเล่นหรือเปล่าเดีย
คุณพาเมล่าใช่ไหมล่ะ ที่เป็นคนสัมภาษณ์งานพวกเธอ คนนั้นแหละภรรยาของฉันเอง
คุณพาเมล่าประธานบริษัทนั่นน่ะเหรอ
ใช่ จะดูบัตรประชาชนไหมล่ะ นามสกุลเดียวกันเลยนะ
ล้อเล่นหรือเปล่าเดีย แกอ้างประธานบริษัทเลยเหรอ
ไม่ได้อ้างนะครับ คุณเดียเป็นสามีของคุณปาเมล่าจริงๆครับ
เฮ้ยเพื่อน ได้ดีอย่างที่คนอื่นเขาพูดจริงๆด้วยอะ เป็นสามีประธานบริษัทก็ไม่ยอมบอก
แหม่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 เดีย ฉันก็ว่าแล้ว แกเนี่ยแต่งตัวดูดีมีระดับ ยังไงอะก็ต้องเป็นคนรวยอยู่แล้วแน่นอน
แบบนี้เราก็ได้ร่วมงานกันแล้วสินะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะเดีย
น้ำเสียงเปลี่ยนไปเลยนะ สีเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะ เห็นแกได้ดี ฉันก็ดีใจด้วย
ฉันน่ะต้องขอบใจแกมากๆเลยนะเดียที่รับพวกเราอ่ะเข้าทำงานที่นั่น
<laughs> เอ้ยพวกแก ฉันแค่ ล้อพวกแกเล่นอะ ไม่คิดว่าจะเชื่อนะเนี่ย
นี่ แกกับไอเด็กเสิร์ฟรวมหัวกันหลอกพวกเราเหรอ
คำๆนะเพื่อนกัน
นี่ ฉันไม่ตลกด้วยนะ เห็นพวกฉันเป็นเพื่อนเล่นแกหรือไง
แต่ผมตลกนะครับ พอบอกว่าเป็นสามีของท่านประธานปุ๊บสีหน้าก็เปลี่ยนเลยอะ
แกเป็นใครอะเดีย รู้ข้อมูลของพวกเราที่ไปสมัครงานได้ยังไง
ฉันก็ทำงานที่เดียวกับพวกเธอนั่นแหละ ก็เลยรู้อะ ตำแหน่งก็ธรรมดา ก็ทำพวกเอกสารอะไรประมาณนี้
แหม โลกกลมจังเลยนะ ที่แท้ แกก็ไม่ได้ต่างอะไรจากที่ฉันคิดอยู่ดี
ฉันก็เป็นแบบที่พวกแกคิดนั่นแหละ เออ วันพรุ่งนี้เริ่มงานใช่ไหม เดี๋ยวไว้เจอกันที่บริษัทนะ ฉันไปก่อนละ บาย
แล้วสรุปพวกคนสองคนจะสั่งอาหารไหมครับ ถ้าไม่สั่งก็เชิญนะครับ
ไอเด็กเสริมโกนตีนจังเลยนะ ไปกลับ
ตามนี้แหละครับคุณวุฒิเอกสารก็ไม่มีอะไรมาก เอ้า ว่าไงพวก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำงานวันแรกนะ ไป เดี๋ยวฉันพาไปดูที่นั่ง แล้วก็ส่วนเรื่องงานเนี่ยถ้าไม่เข้าใจอะไรก็
เดีย แกไปทำหน้าที่ของแกเถอะ
แกเป็นแค่พนักงานเดินเอกสาร นี่จะมาสอนพวกเราเหรอ
เออ เอางั้นเหรอ แล้ว พวกเธอทำกันได้ใช่ไหม
ตำแหน่งฉันน่ะมันต้องใช้สมอง ส่วนแกไปถ่ายเอกสารของแกเถอะ
แต่ฉันต้องแจ้งเรื่องการทดลองงานก่อนนะ
ฉันรู้น่ะ แกไม่ต้องยุ่งหรอก
หรือว่าแกตื่นเต้นที่พวกเรามาทำงานที่นี่ แล้วแกก็จะได้ไปบอกคนอื่นว่าแกเป็นเพื่อนกับพวกเรา แกจะได้ดูดีมีระดับขึ้นมาไง
นี่ฉันกำลังคุยเรื่องงานอยู่นะ แล้วก็จริงจังมากด้วย ทำไมพวกเธอสองคนยังติดเล่นอยู่อะ
แล้วแกจะมายุ่งอะไรกับพวกเราเนี่ย แกเป็นคนประเมินงานหรือยังไง
แล้วถ้าฉันบอกว่า ฉันเป็นคนประเมินงานพวกเธอสองคนจริงๆล่ะ
ไอเดีย อย่ามาปั่นพวกเราเลย พวกเราไม่ขำกับแกหรอกนะ
ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ฉันพูดจริงๆ ฉันเป็นคนประเมินงานพวกเธอสองคน แล้วก็เป็นหัวหน้าของพวกเธอสองคนด้วย
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เล่นด้วย
แอบอ้างว่าเป็นผัวท่านประธาน และตอนนี้ยังมาแอบอ้างว่าเป็นหัวหน้าพวกฉันอีก ฉันไม่สนุกนะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าพวกเธอสองคนจะนิสัยเสียแบบนี้ ฉันไม่น่าให้โอกาสพวกเธอเลย ฉันคิดผิดจริงๆที่รับพวกเธอสองคนเข้ามาทำงาน ทั้งๆที่รู้ ว่าพวกเธอสองคนดูถูกฉัน ไม่จบไม่สิ้น
พูดอะไรเนี่ยไร้สาระปัญญาอ่อนนะแกเนี่ยอยากเป็นคนรวยจนหลอนไปแล้วเหรอ
คุณเดียครับ งานที่ให้ผมไปจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
แหม มีคงมีคุณซะด้วย เป็นแค่พนักงานถ่ายเอกสารทำมาเป็นมีขับนำหน้า
คุณวุฒิครับ เดี๋ยวคุณช่วยจ่ายค่าจ้างรายวันพวกเขาสองคนด้วยนะครับ
อ้าว ทำไมล่ะครับคุณเดีย พวกเขาเพิ่งจะเริ่มทำงานเองไม่ใช่เหรอครับ แล้ว คุณเดียก็เป็นคนรับพวกเขาเข้ามาทำงาน
ผมคิดผิดเองครับคุณวุฒิ ที่รับพวกเขาเข้ามาทำงาน แต่ตอนนี้ ผมไล่พวกเขาออกแล้ว เดี๋ยวคุณวุฒิช่วยรับคนใหม่เข้ามาด้วยนะครับ
หมายความว่ายังไงอะ ไล่ออกเหรอ
ก็คุณเดีย เขาเป็นหัวหน้าของพวกคุณ และเป็นรองประธานของบริษัทแล้วเป็นสามีของคุณพาเมล่า ที่สัมภาษณ์งานพวกคุณไงล่ะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอ หมายความว่ายังไง
ฉันอะสมเพชพวกแกจริงๆรู้ไหม การที่มาว่าให้คนอื่นแบบเนี้ย ทั้งที่ตัวเองอะน่ารังเกียจ ฉันต้องอดทนมานานแค่ไหน ตั้งแต่ที่พวกเธอบอกว่า ฉันน่ะรสนิยมต่ำ รวยปลอมบ้าง แต่ฉันก็ไม่อยากเอามาปนกับเรื่องงาน แต่ตอนนี้ฉันรู้ละ พวกเธอสองคนอะ คงทำงานกับฉันไม่ได้หรอก
เดีย ฉันขอโทษนะ
ไม่ว่าจะแต่งตัวแพงกินข้าวข้างทาง หรือจะแต่งตัวจนกินข้าวบนห้าง แต่พวกเขาก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใครไม่ได้ไปขอใครกิน คุณวุฒิ เดี๋ยวคุณช่วยจัดการต่อหน่อยนะ คนสองคนพวกเนี้ย พูดไปก็ไม่เข้าสมองหรอก
ได้ครับคุณเดีย
อ๋อ ฉันจะบอกอะไรให้นะ การทำดีต่อผู้อื่นอ่ะมันไม่ยากหรอก หัดทำในสิ่งที่ดี และสิ่งดีๆจะย้อนกลับมาหาตัวเราเอง หัดทำซะบ้างนะพวกเธอสองคนอ่ะ ฉันไปละ
เดีย กลับมาก่อนสิ
เดียฉันขอโทษเดีย
เดีย เอาไงอะทีเนี้ย